พ่อลูกเล่งหงจัดทริปกอล์ฟอะราวเดอะเวิลด์ 4 วัน 3 คืน ชวนก๊วนกอล์ฟไปออกรอบประลองฝีมือกับสนามระดับแนวหน้าของเมืองดานัง 2 วัน 2 สนาม นมัสการเจ้าแม่กวนอิมวัดหลิงอิง นั่งเรือกระด้งสไตล์เวียดนาม เที่ยวชมเมืองฮอยอัน เรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ใจเราพ่อลูกเล่งหง สัปดาห์นี้ครับพิเศษสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกชายผมครับนิกเล่งหงครับ เขาจัดทริปตีกอล์ฟยกแก๊งกับเพื่อนๆนะครับ ไปตีกอล์ฟกันถึงที่เวียดนามเลยนะครับ บอกเลยว่าหวดกันมันสุดๆ จะสนุกสนานขนาดไหนไปชมกันเลย
เอาไป ไป โอ้ วันนี้นะครับกินเที่ยวเราเดี๋ยวพาทุกท่านมาอยู่ที่ Dragon Synchronize ที่ฮานอยนะฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าจะมันขนาดไหนบอกได้เลยว่าโคตร perfect ทุกคน Nice shot
สวยครับ
สิ่งหนึ่งที่มาตีที่ Dragon Symphony ที่งดงามจริงๆ ก็คือด้านหลังนี้ครับนี่ฮะทุกการตีของเรานี่ก็คือจะอยู่ในภายใต้ของหุบเขา ก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่สวยงามมาก แล้วก็เป็น hill ที่เยอะมากๆเลย ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมานะครับ ดูสิครับสวยงามจริง สุดยอดสวยจริงๆนะ ลองมาดูกัน โอ้ อากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับ วันนี้ที่มาตีก็อยู่ที่ประมาณสัก 15 ถึง 20 ดีมากอากาศคือเรียกได้ว่าใส่เสื้อสเวตเตอร์ตัวหนึ่งตีกอล์ฟนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ที่ได้ใส่เสื้อสเวตเตอร์หนึ่งตัวแล้วตีกอล์ฟครับ มีความสุขมากครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาด้วยกันนะ ถ้ามีโอกาสนะครับอีก 2 เดือนเดินทางไปด้วยกันครับ เมษา ก่อนสงกรานต์นะครับ อย่าลืมนะ ไปด้วยกัน